ทุกคนเคยสงสัยไหม ถ้านักบินอวกาศเรอขึ้นมาในอวกาศจะเป็นยังไง บอกเลยครับ มันไม่เหมือนบนโลกแน่นอน บนโลกการเรอคือเรื่องง่ายๆ เพราะในท้องเรามีทั้งอาหารของเหลวและก๊าซ แรงโน้มถ่วงทำให้ก๊าซเบากว่าลอยขึ้นไปด้านบน แล้วพุ่งออกมาทางปากส่วนอาหารและน้ำก็ยังอยู่ในกระเพาะ แต่ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงมา ช่วยก๊าซกับของเหลวในกระเพาะเลยผสมกัน ถ้านักบินเรอในสภาวะไร้น้ำหนัก มันอาจจะไม่ใช่แค่ลม แต่จะมีเศษอาหารหรือน้ำย่อยติดมาด้วย เขาเลยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า wet burp หรือเรอเปียก เพราะแบบนี้นักบินอวกาศเข้มงวดมากๆ เรื่องอาหารเขาจะเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดก๊าซ เช่น น้ำอัดลมถั่วหรือของมันๆ อาหารส่วนใหญ่ที่ขึ้นไปกับพวกเขาจะถูกทำให้เป็นอาหารบดอาหารกึ่งเหลว เพื่อให้ย่อยง่าย และไม่ทำให้เกิดแก๊สมาก เพราะฉะนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณได้ไปเป็นนักบินอวกาศจำไว้ครับว่าอย่าเรมั่วซั่วในยาน